ขอเสียงคนอีสานเลยจ้า ไหนคะคนภาคกลางบ้างคะภาคกลาง ภาคเหนือภาคเหนือ ภาคใต้ อยู่ทุกภาคจริงๆพี่
ทั่วประเทศเลย
เออ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านชายคาภาคใต้ วันนี้เป็นหน้าที่ของแอนอรดีนะคะแล้วก็อรดีแบนด์นะคะขอสวัสดีทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่นะคะมาให้กำลังใจแล้วก็อุตส่าห์เสียสละเวลามาเจอกันในวันนี้นะคะสวัสดีทุกทุกท่านแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมสุขคนด้วยจ้ะแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านทางไลฟ์สดของทางเพจของทางร้านด้วยนะคะ
ครับผม
แอนอรดีมาวันนี้นะคะโอ้โหอาจจะเจอกันแบบว่าดึกหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนรอยังยังรอให้กำลังใจกันอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่เมาเนาะนะคะรอเจอกันนะคะวันนี้เดินทางมากับน้องชายนะคะน้องเวฟน้องพล น้องเวฟบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บ้านเอง
อ่าได้
อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับผม สิบแปดครับ
สิบแปดปี ใหญ่มานี่ มีหมอยไป เต็ม